สวัสดีค่ะ พบกับช่องข้าวหอมลั๊นลาจะพามาดูข้าวหอมมีวิธีเพาะปลูกผักปังนะคะ
โอ้ผักปังเป็นยังไงเพื่อนๆบางคนไม่รู้จักผักปังนี่
ผักปัง นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ นี
เป็นยอดอวบๆอย่างนี้นะเอาไปทำยังกินยังไง
่ ค่ะ ก็เอาไปต้ม ได้นะคะ
ผัดได้ไหม
ได้เหมือนกันค่ะ
ใส่ข้าวผัดได้ไหม
ใส่ได้ค่ะ
กินแล้วมันเป็นยังไงรสชาติ
ก็จะ จืดๆนะคะ
มันมีขมไหม
ไม่ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
นิ่มๆเนาะ
ค่ะ
คล้ายๆกับอะไรนะคล้ายๆหน่อไม้ฝรั่งก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่มันจะมียืดๆหน่อยเหมือนชีสเลย อร่อยว่าผมชอบไหมเนี่ย
<laughs> ชอบมากเลยค่ะ
มีประโยชน์เห็นไหมมีธาตุเหล็กเยอะอันนี้นะกิน
นี่
บำรุงได้
เนี่ยเวลาเรา
เวลาจะขยายพันธุ์ทำไงอ่ะ
ไม่รู้
คือเอาไปปลูกใหม่นี่ทำไงนี่ยอดเราเด็ดเอายอดอย่างนี้ไหมไปปลูก
ได้ค่ะ นี่
นี่ตัดเอายอดไหนไหนแล้วยอดแบบไหนไปปลูก
เป็นยอดแบบนี้ค่ะ
อ๋อยอดน้อยๆนี่ใช่ไหม
นี่ ตัดเท่านี้ค่ะ
แล้วเอาไปทำยังไงอ่ะ
แล้วก็ เอาไปใส่ดินแบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ แล้วรากมันก็ขึ้นแบบนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่รากมันอันนี้รากอะไรไม่รู้
อ๋อ อันนี้
อันนี้ยังต้องขยายพันธุ์ไว้แล้วเนี่ยพอดีแปลงนี้มันเป็นแปลงที่มันแก่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยรื้อออกแล้วก็ปลูกใหม่ บางคนเอาเม็ดดำๆอ่ะข้าวหอมเคยเห็นเม็ดมันไหม
ไม่ค่ะ
เหรอเอาเม็ดแก่ๆที่มันดำๆแล้วไปหว่านก็ได้เหมือนกันแต่มันจะช้ามันจะนานเนาะ
ค่ะ
อันนี้นี่ปลูกอย่างนี้นานไหมอ่ะกว่ามันจะเป็นยอดอย่างนี้ให้เรากิน
นานไหมคะ ไม่รู้อ่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วนี่ปลูกอย่างนี้เดือนหนึ่งก็ได้กินเลยอ่ะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราเก็บผักปัง
ไปต้มกิน
เอาไปลวกเนาะโอเคปะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเก็บผักไปกินสายแล้วบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันที่มาค่ะ บ๊ายบาย